สวัสดีครับ มาพบกับช่อง YouTube จรัสรวีนะครับ วันนี้มาดู การหัดถอยหลัง หางสั้นนะครับ ของรถ เทรลเลอร์นะครับ โค้ชบ๊อบวันนี้โค้ชบ๊อบเป็นคน บอกนะครับนี่ครับโค้ชบ๊อบ ทำอยู่นี่มาหลายปีแล้วนะครับเนี่ยโค้ช
แค่น้ำหน่อย
นี่คนใหม่นะครับเพิ่งหัดนะครับ
เวิร์ดใด อ๋อ เวิร์ดได้ ครับ เวิร์ด
เดินหน้าใหม่นะครับเดินหน้าใหม่
ตั้งไปกราบแต่กระทอยมาเล่นมาไล่ครับ
รถก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ ตั้งลำให้ตรงก่อน
มาไล่กระนับเด็กเวิร์ดไง
ไปเลย
มาเล่นพวงมาลัยกระนับเอ้
ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว
เรือตรังให้กระคืนกล้องพ่อ
ดูหางดูหางถ้ามันไปทางไหนก็ค่อยเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวก่อนมัน โค้ชบ๊อบสั่งการแล้วครับโค้ชบ๊อบ หางสั้นจะถอยยากหน่อยนะครับหางสั้น มันไปเร็วนะครับหางสั้น จะดูล้อสังเกตล้อเราจะค่อยๆเลี้ยวต้องค่อยๆเลี้ยวตามหางนะครับเนี่ยข้างหลังเนี่ย
อ๋อ อยู่ข้างแก
เจาะด้วยความ
ก้นเจาะทางด้วยพ่อง
ข้าง เกิดไฟลงข้าง
กันซ้ำกันซ้ำไปสกัล
นู่นเหรอ
อ๋อตำรวจทำไมตะบันแดนรับทำไม เธอยังไม่อ๋อตะมุก
ตั้งลำไฟทำไมกับมัน
เลยมา
ได้เลยว่า
ได้ ตามครับ
อยาก
ตัวเสือสำหรับรถสั้น
มีพัน
ลุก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 
ไอ้ตู้ชวนไฟให้ที่ก็ต้อง
นี่นะครับจะถอยให้เข้าซองตรงนี้นะครับคอยดู นี่เป็นมือใหม่เลยนะครับ
มือไม้กันช่าง
มือใหม่นะครับ
นี่มันจะโจทย์อะไรไปถ่ายภาพใจด้วย
คนเราไม่เป็นตั้งแต่เกิดหรอกต้องค่อยๆหัดไปนะครับ
เอาไปจับไปสมได้ฉัน โอเคกระดาษแกทอยยาความบะยำเกีย
ก็ถ้ายากก็ไรเตอร์ จะถ่ายนี่เกียร์หนึ่งนะก็มาจะทัดต้องเงือกน้ำหม้อพ่อเกียร์หนึ่งเงือกน้ำหม้อดำจ้วงจะได้หรอนี่
ปรับเฮ้ยถ้าจุดก้อนนั้นเลิงเนิ่นเอายัดกันหนึ่งเลิงเลยมาปืน
มาจะได้เกียร์ซองแล้วไหน
นี่กุยกวนเจ๊นาเวียงเจ๊ ถอย
กระเจี๊ยเตอ
ไอ้ขาดไปกุ๊กห้องไหนไปถอยยาก เหี้ย
คุยจะเลยเตอปรับแต่ขโมยเล่นพวงมาลัยจะนับ
เออ
อันนี้โอ้ยเวียโจแล้วนี่ปุ๊บตามยังไงนั่งเตือน
ตามจนนี้
ตามเตือนอะไร
ตุยไกลพัง
มือตีเวียงไป
กุยเจ๊
ต่อยังกังปุย
สบาย มาเลย ตามสมัยตามมาเลย
นะครับ
ตามมาเลย
พับหัวนะครับซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย คือตามเลยครับหัวต้องตามแล้วถึงนี้แล้วหัวต้องตามแล้ว อาจารย์คอยสอนเนี่ยสองคนเลยนะครับ ต้องคืนนะครับต้องคืนให้ตามหางนะครับ ระยะนี้หัวต้องตามหางแล้วไม่งั้นไม่เข้านะครับ ฝั่งนู้นจะเบียดแล้ว ต้องโยกหน่อยทีนึง เดินหน้าก่อนครับเดินหน้าต้องเดินหน้าก่อนเดินหน้าให้หางมันตรงกับหัวก่อน ตรงแล้วหางกับหัวแล้วถอยยาวๆเลยนะครับทีนี้ ไม่ต้องเลี้ยงพวงมาลัยมาก ไม่ต้องเลี้ยวไปไหน ค่อยๆ ทำหัวให้ตรงหางกับพอนะครับมันก็เข้าแล้ว อย่างว่าแล้วครับมือใหม่ ค่อยๆหัดไปนะครับ เนี่ยโค้ชชี้แล้วโค้ช
คุดกดบ๊อบ
บ๊อบครับ
เคยเซ็นนี่
ดูโค้ชครับนี่
เซ็นดิ
รอดูนะครับจะถอยเข้าตามที่ จะเบียด ไม้นี่ได้ไหม ไม้เนี่ยไม้ เอาหางเนี่ย ให้ล้อ ข้างๆนี่อยู่ข้างหางเนี่ยครับ นี่ครับคอยดูจะทำได้ไหม
เอ้พยายามกวนแตรเวียว่าตะกวนปังเลยเด็กก่อนนี่ ว่าตะกวนปังเลย กดแรงคุยแบบกวนปังเลย
ขึ้นมา เฮ้ย
ตามโต ตาม
ทำไมไม่ยืดไม่
ไม่
ยืดมัน ยืดกัน
จินตนาการอ่ะต้องใช้จินตนาการ
เราสับสนเรื่องซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคุณเจกับกันเลยที่บอกเจ
นั่นแหละต้องจินตนาการว่าเราเลี้ยวไปฝั่งนี้หางมันจะไปฝั่งไหนต้องจินตนาการด้วยขับรถพ่วงอ่ะ
เราสับสนเรื่องพวงมาลัยซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย
มันรถ
เปิดใจเฮ้ยไฟนี่
ความ มองหลังไม่ค่อยเห็นต้องจินตนาการเอานะครับ นี่เล่าสู่กันฟังจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับทุกคน
แบกขึ้นเลยแบกค่อยขึ้นพยายามขึ้นลื่น คุยกับเจ้าลื่นพยายามขึ้นลื่น
เต้น ขึ้นเลย พูดเราจะตีไปตรังสั้นเราขึ้นในเวลาวิ่ง คือแต่ยังไม่นะ เอ๊ยยังไม่นะ เต้น
รถแรงในตำนานนะครับรถแรง
ในตำนาน
คันนี้รถแรงในตำนานนะครับ
ตรัง
อาทิตย์ละ 12,000 นะครับคันนี้ทำงานได้อาทิตย์ละ 12,000 นะครับ
ตรังไปตรังเลยเต้น เฮ้ยก็ต้นเงยล่างนะ เดี๋ยวจัดเกีย
บ่อต่อตะกะแจ้เห็นนะ
เห็นนะ
ช่วย
เดี๋ยวมันเศร้าจัดกระดาวจัดกระดาวพาหยุดยิงไง
ช่วย
โนสับสนเรื่องซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะ
อานา
ตะมุกตาตรัง
อานา อานามันแน่ใจจ่อมามือลงมาดู ตรงไหนไม่แน่ใจลงมาดูเวลาเลี้ยวไป
เอ้ว่าเตาฟังเวลาเตาฟังเนี่ย
ดูหางอ่ะ ดูแค่หางมันไปถ้ามันไปขวาเราก็เลี้ยวซ้ายถ้ามันไปซ้ายเราก็เลี้ยวขวาแค่นั้นแหละ เบอร์กี่โอตอฟังเนียเครื่องตู้ ตอฟังเนียเซน เดี๋ยวมีเทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์วิ่งงานเดี๋ยวให้เทรนเนอร์ไปด้วยนะครับไปกับเทรนเนอร์วิ่งงานแรกๆ
นี่ อ๋อ
ใหม่ๆก็ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวก็
วนเลย วนมาโจลแตรวิ่ง วนตะหน่วยมาโจลแตรวิ่ง วนยังมั่งอย่างวนโจล โอ้ยพี่ผมทำโอ้ย ยังกดมันอยู่เตา มันโดนยังกดมือเนาะ ฮะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ